ตอนเข้าไปครั้งแรกอะมีกลิ่นเหม็นชิบหายเลยแบบ
มันเป็นกลิ่นเครื่องเทศไง
Rice, chapati, papadam,
ค่ะอ่ะ
and puttu, sambar.
Chicken masala นะ นี่คือชีสนานเหรอ เห็นไหมข้างในจะเป็นตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารอินเดียนะชื่อว่า Indian Spicy Village ครับ นี่ อ่า เป็นร้านอาหารอินเดียที่อยู่แถว เค แอล Central เนาะเขาแนะนำเป็นเมนูนี้ เป็นแบบเซตรวมทุกอย่างครับ มีแบบ มีจาปาตี ลักซัม โกตูโปริยา คีไร curd ทุกอย่าง sweet butter chili and pickle pickle อะไรทุกอย่างเลยแหละ นี่ก็เป็นเมนูอาหารฮะ เขาบอกร้านเนี้ยผมไม่รู้ตาม contact มาจากไหนไม่รู้แล้วผมเจอ ผมนึกได้ก็เลย search เปิดดู เป็นร้านอาหารอินเดียที่เขาบอกอร่อยแล้วก็ราคาไม่ไม่แพงฮะ โอเค อ่า
Yeah, wait, ma'am. Banana leaf coming. Just uh,
โอเค banana leaf โอเค This is popular not
yeah, this one.
โอเค
This one chicken, chicken masala,
อ่า chicken masala
white rice, chapati, papadam,
ค่ะอ่า
and puttu, sambar, chicken curry, rasam, curd, all will all will.
อ่า โอเค sir thank you โอเค yeah ชีสโอเค
ง่าย
อ่า
ๆอ๋อแล้วก็
โอเค โอเค thank you นี่ครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ ส่วนใหญ่เป็นแกงๆมากกว่า
เทไปใช่ไหม
ตอนนี้อาหารเรามาครบแล้วฮะ ทุกคนทุกคนมาดูกัน นี่ อันนี้เป็นชีสนานนะ ชีสนาน อันนี้เป็นอ่า masala tea ฮะ แล้วก็อันนี้เป็น duo set ของเรา ก็จะมีโยเกิร์ตถั่วอะไรซอสอะไรต่างๆครับ แล้วก็อันนี้เป็น chicken masala ปะ เนี่ยอันนี้คือ chicken masala ของพี่เป็น
อืม
masala milk tea แล้วก็อันนี้เป็นข้าว แล้วก็โรตี เยอะมากเลยเนาะ ดีที่เราสั่งแค่นี้ พี่หยิบชีสนานให้หน่อยนั่นน่ะสองอันนั้นน่ะ คือถ้าเราสั่งชีสนานนะมันจะได้นี้มาด้วยเว้ย คือผมว่าไม่รู้จักมาซาล่าว่ามันเป็นยังไงอ่ะ อันเนี้ยพอพอเรามากินร้านอินเดียแท้ๆใช่ป่ะ เราเลยแบบได้สัมผัสถึงความเป็นแบบมาซาล่า เดี๋ยวขอลองกินชาก่อน เอาช้อนชิมได้ปะ อืม มาซาล่ามันจะเป็นแบบ ของพี่เป็นไง
สมุนไพร
อืม อันนี้เป็น masala tea ฮะดูในกล้องเห็นไหมนะ อันนี้คือ masala tea ครับ หอมอร่อยมาก โอเค sir thank you ครับอ่า masala tea เราเริ่มกินจากไหนก่อนดีอ่ะพี่ผมขอข้าวหน่อยครับ หมูข้าวเยอะมากอ่ะ เซตเนี่ยสิบหกริงกิตกับเซตที่เห็นข้างหน้า เห็นเขาตักกินอย่างนี้กัน ไว มาครับเรามาเริ่มกินกันเลยทุกคน
แต่อยาก
อ่ะเรากินชีสนานก่อนไปคนละครึ่ง
เออ
แต่ชีสนานต้องจุ่มกับสองอันนี้ฮะ เป็นซอสอ่ะ
โอ้เป็นชีสข้างใน เฮ้ยหอมมาก ใช่ชีสอยู่ตรงกลาง
ทุกคนดูอ๋อร้อน นี่คือชีสนานฮะ เห็นไหมข้างในจะเป็นชีสร้อน
อยู่ตรงกลางเลยอะ
ปึ๊บ เราก็จะจุ่มกินกับ เขามีซอสมาให้สองซอสครับ เราชิมซอสตัวแรกก่อน ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม อืม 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 มาเป็นแบบ ดูดิ คือตัวแป้งอ่ะ ข้างในมันใส่ชีสด้วย เราสั่งเป็นชีสนาน
นานก็คือแป้งเหรอ
แป้ง แป้งก็คือแป้งนาน แล้วก็ตัวนี้ ชอบนี้มากกว่า ตัวแรกอ่ะ มันความรู้สึกเหมือนเป็นข้าวแกงอินเดีย ผมมันน่ากินไปหมดเลยวะ ผมขอจัดตัว chicken masala ก่อนแล้วกันนะฮะ chicken masala ฮะ โหดูไก่ดิ ดูไก่ดิ chicken masala ฮะ ใช้มือเลยแล้วกันครับ เพื่อเข้าถึงแก่นแท้ของ แบบ food อินเดีย ไก่มันไม่ค่อยร้อนเลย อืมอร่อย อืม อืม อร่อยเลย นี่เป็นอีกแป้งนึงที่เขาแถมมา อันนี้น่าจะเป็นแบบ แบบแห้ง แบบไม่ใช่กรอบอ่ะ มันน่าจะจิ้มกินกับอะไรสักอย่างป่ะ ใช่ไหม เราลองตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็นน้ำเงี้ย
อุ้ย โทษนะ
อืม มันเหมือน
หน่อยไหม
มันเหมือนมันมีพริก พริกอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แยกรสชาติอาหารอินเดียไม่ออกเลย
เฮ้ยออกอยู่นะ
ดูดิหรือว่าเขากินอย่างนี้ปึ๊บใช่ปะ ฉีกไก่ใส่ปะ ฉีกไก่ใส่อะ มัดจุกปุ้ง อู้แต่อันนี้เผ็ดอ่ะ อืม อร่อยดีนะ อืมเขามีโยเกิร์ตให้ด้วยนะ
เออ
ตรงกลางคือโยเกิร์ต
เอาให้กินมิกมิกกันใช่ไหมที่เขาบอก
เหมือนจะ อืม เผ็ดอ่ะอันนี้เผ็ดมากเลย ตัวเนี้ย อืม ตัวนี้เป็นแป้งเหมือนแป้งทอด กินมาเปล่าก่อนนะกินมาเปล่าก่อน อืมหัวโคตรเจ็บเลย
อืม
จิ้มกันไหนดี ขอจิ้มกับตัวนี้แล้วกันตัวนี้แปลกดีฮะ นี่ เหมือนเป็นพริกวะ
เค็มเค็มอ่ะ
อืม อร่อยปะ
เค็มเค็มไหม
อืมคืออะไรวะ
หรือว่าอันนี้ว่าเค็มเค็ม
เค็มที่ตัวแป้งป่ะ
ใช่
อืม อร่อย แกงมันเยอะมากเลยทุกคน แต่เขาให้น่ารักนี้นะให้แบบจานเล็กๆมาดีอ่ะแบบ คือบางทีถ้าเราสั่งคนเดียวมันกินไม่หมดเลย ดิ อืม ตรงกลางเนี่ยอันนี้คือโยเกิร์ต ไม่เลย อืมหรือว่ามัน
มันคงต้องกินผสมอ่ะ
อืมไม่เอามาผสมกันป่ะ
หรือว่ามันต้องแบบอย่างนี้แล้วก็ผสมกับตรงกลางอ่ะลอง
หรือว่าเขาราดน้ำวะ
ไม่ มันคงไม่แบบละลาย
เรามาชิมแกงแบบจริงจังกันเลยดีกว่ามา รสชาติเอาขอใช้ช้อนแล้วกันนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวแรกครับ ตัวนี้จะมีความออกเป็น เป็นปลา เป็นซอสของปลา อืมคาวๆนิดนึง นี่ตัวที่สองอะ เมื่อก่อนก็จะเป็นกลิ่นแบบ คือเครื่องเทศมันปนไปหมดเลยว่ามันแยกไม่ออกเลยว่าไหนเป็นอะไรอ่ะ อืมเดี๋ยวขอเทสเดี๋ยวผมบอกความแตกต่างแล้วกัน โอเค อันนี้อาจจะเป็นมาซาล่าทั่วไป แต่อันเนี้ย คือมันจะเหมือนเป็นมีกลิ่นของพริก พริกแล้วก็ อ่า ตัวนี้จะมีกลิ่นของพริกแล้วก็พริกไทย แรง ส่วนตัวนี้ฮะ ตัวนี้จะเป็นผักๆหน่อย ฟักทองซุปฟักทองอะไรเงี้ย อ่ะอันนี้เป็นฟักทอง อืมโอเค อืมหมูเนี่ยอร่อยฟักทองอร่อย แล้วเป็นถั่ว อืมอืมจบ แล้วก็สุดท้ายครับ ที่ว่ามันเหมือนมันเป็นผักอะไรสักอย่างป่ะเนี่ย
เหมือนเป็นพริก พริกอ่อนอะ
เออ
ปะหรือเปล่า
อร่อยนะ
อืม เป็นใบอะไรไม่รู้ ก็มันต้องเขาว่ามันต้องผสมว่ะเหมือนแบบอันนี้แล้วก็แบบอันนี้นิดนึงเงี้ย
อืม
น่าจะใช่
เออ หรือว่าเขาให้เทจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่เทอะ
เออเหรอ
เขาไม่เท
จบด้วยมาซาลาทีฮะ โอ้ยอร่อย หมูอร่อยว่ะ ผมขอชิมนมพี่หน่อย นี่ เริ่มมือหน่อยนะตัวนี้เป็นมาซาล่ามิลฮะ โอ้อร่อยนะ
เธอเขารู้แล้วเธอลองอย่างนี้
อืม
มันฉีกแป้งหนานิดนึงใช่ไหม
อืม
จุ่มนี้ทีนึง
อืม
แล้วก็จุ่ม something อย่างเงี้ย
เนาะ
แล้วอันหนึ่ง เมื่อกี้เขาจุ่มนี้อร่อยนะลองจุ่มนี้แหละ อืม
ใช่ปะ
ดี
ใช่ไหม
จุ่มอันเนี้ยจุ่มอันนี้อร่อย ลองดูลองดู
คือมันไหนก่อนนะ
จุ่มอันนี้ก่อนแล้วจุ่มเนี้ย
อืม
อืมเอา
ดูละ ดูเลย
ว่า
โยเกิร์ตล่ะ เขาอยากมาตัดเลี่ยน
ใช่ไหม
ของทุกอย่าง ไม่
มันต้องกินอย่างนี้ไหม เขาน่าจะประมาณนี้อะ
ไม่ กินแยก
แยกเหรอ
ไม่รู้ว่าแล้วแล้วแต่คนนะมั้ง
ว่ากินรวมอร่อยดี เออ ก็อาจจะ
Check me sir. It is first time. Very good food. Yeah. But spicy. Yeah. Can I pay by card? Okay. เอ่อ อืมโอเค โอ้
หมดเหรอ
อ่านี่ครับพี่คนขาย Very good food.
อ้วน
<laughs> อะไร <laughs> มีหมากด้วยครับทุกคน นี่คือพี่เจ้าของร้านนะ ชื่อร้านว่า India Spices Thank you sir. อร่อยมากมื้อนี้ สามสิบสองริงกิตครับประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทเอง สองร้อยกว่าบาทเองอ่ะ เออ นี่ครับชื่อร้านเดี๋ยวเราไปดูสายชื่อร้านกัน นี่ทุกคนร้านอยู่ตรงนี้เลย ชื่อร้านนะ
สะอาด
Indian Spicy Food สะอาด มันสะอาดหรือว่าตอนเข้าไปครั้งแรกอะมีกลิ่นเหม็นชิบหายเลยแบบ
มันเป็นกลิ่นเครื่องเทศไง
เออ เป็นกลิ่นเครื่องเทศเขาอะ
แล้วเราเป็น เราไม่คุ้นอ่ะ
คือเราจมูกเราอะไม่เคยได้กลิ่นนี้อะแบบมันอยู่ข้างนอกอะ
ใช่
แล้วแบบ ชื่นใจอะแบบผูนั่งอะอบอยู่นาน แล้วก็พอไปนานๆตัวก็ปรับสภาพได้ครับ ก็โอเค อร่อยนะ ราคาไม่แพงด้วยทุกคน มันอยู่หลัง ตรงข้ามกับนูเซ็นทรัลอะมาถนนข้างหลังอะครับ ใกล้โรงแรมซิตี้โฮเทลนี่ร้านนี้เลยทุกคน ไกด์อยู่บ้านบ้าง confirm ว่าอร่อยเปิดประสบการณ์ดีครับ แต่เครื่องเทศแรงมาก